ของครับ มีรถลงมาอยู่ครับ
ตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
เช้านี้เราก็ ออกเดินทางจากน้ำตกเต่าดำนะครับ กับวันที่ฝนตกลงมา เกือบทุกๆชั่วโมงนะครับ ก็ผมบอกเลยว่า โหดมาก <laughs> ตอนนี้คือ คนที่อยู่ที่กางเต็นท์นะครับช่วยผมดันรถเนาะผมก็เลยขึ้นมาก่อนนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสองคนเนี่ย เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่า จะเป็นยังไงบ้างนะตอนขึ้นมาแต่รถผมลื่นมากเลยนะเกือบสไลด์ล้มไปหลายรอบมากนะแต่รอบนี้คือยังไม่ยังไม่ล้มสักครั้งนะครับ <laughs> ถือว่า save ตัวเองไว้อย่างดี นิดนึงนะครับ อย่ารอผมพ้นจากป่านี่ก่อนนะครับคือแบบจริงๆผมก็อยากจอดไว้ข้างทางแหละแล้วก็ไปช่วยเพื่อนข้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเป็นดินนะครับ ถ้าผมเอารถเข้าไปจอดข้างทาง ผมบอกเลยว่า เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยต้องใช้คนเยอะนะครับในการช่วยดันนะครับ โอ้โหเราก็บอกว่า บอกเลยว่าทริปนี้ เหนื่อยเหนื่อยมากๆแต่เราก็อยากมาลองดูว่ามันเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวมาจอดตรงนี้รอเพื่อนเพื่อนแล้วกัน อ่าบรรยากาศยามเช้าคือดีมาก กับดอกหญ้าสีม่วง เดี๋ยวให้ดูสภาพรถนะ สภาพรถคือแบบประมาณนี้นะฮะ โคลนเพียบ กลัวเดี๋ยวเพื่อนๆจะจะมาล้มข้างทางนี่แหละ เพราะถ้าแบบล้มข้างนะยังมีคนช่วยดันอะไรอย่างเงี้ย
รอเพื่อนเหรอครับ
ครับรอเพื่อนครับ <laughs> บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ มีฝนตก เมื่อวานแล้วก็เช้านี้ก็ตกมาสองรอบ
ยี่ไม่ได้ล้มไหม ยี่ไม่ได้ล้มรอบหนึ่ง
เออ อะไรพี่
พร้อมด้วยกันไหมพี่
<laughs> ครับ
พร้อมไหม
อ๋อครับครับได้ครับ ของครับ
ครับผม ตอนล้มตอนที่ผมไปว่าพี่ล้มอีกรอบนึงเหรอ
ล้มมันไปลายหนึ่งแล้วไปไม่ได้
อ๋อ ไปค่อยไป รถหนักด้วย
มามา <laughs> ล้มเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้เราออกมา คบกันแล้วนะครับสามคน ก็เดี๋ยวเดินทางไปต่อนะครับเป็นที่ต้องพักกระจกนะครับเพราะว่าถ้าเราล้มมาเนี่ยฟอร์ซ่ามันจะแบบ ล้มนะครับ พับกระจก ถ้าโชคดีมันก็อาจจะพับให้ถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะหักไปนะครับกระจกฟอร์ซ่านะบรรยากาศดีมากเลยนะครับที่นี่ใครสนใจก็ แวะมาเยือนได้นะครับเมื่อกี้เราออกตอนสิบโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับ น่าจะวิ่งออกมาประมาณได้สามกิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าขาลงเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับขามาเราใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับ ขากลับเนี่ยเรารอดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้เป้าหมายของเราคือไปช่องเย็นนะแต่เห็นพี่เขาบอกว่า อ่ามันกางเต็นท์อะไรไม่ได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมผมอาจจะค่อนข้างลื่นกับทางแบบนี้นะ แบบว่า ค่อยเร่งส่งไป เนี่ยโอ้โห ให้รถยนต์ไปก่อนก็ได้นะ อืม อ๋อเรียบร้อยครับเป็น ที่สุดแล้ว <laughs> เมื่อวานมันไม่เละขนาดนี้นะ ฝนตกปุ๊บนี่คือโคตรเละอ่ะ โอ้โห มันทุกดอกเลยเนี่ย โอ้โอ้ สู้ๆครับ ไปช่วยประคองไป
เดี๋ยวค่อยๆไปเพราะว่ามัน
ฝามันไอ้นี่มันไม่จับกระโหลกแล้วพี่ มันก็เลยมีเสียงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยถอดเช็คตอนไปช่องเย็น พี่เปียกใช้ช่าง control ไหมเนี่ย
มันไม่ผิด
อ๋อต้องปิดต้องปิดไม่ปิดมันฟรีนะ เนี่ย ขอด้วยพี่ อืม โอ้โอ้
แล้วขยอด ค่อยเบิ้ลค่อยเบิ้ลค่อยเบิ้ลพอค่อยเบิ้ลเบิ้ลแรงแล้วเบิ้ลแรงแล้วล้อมาหมุน
อย่าลืมปิดใช้ได้ ปิดยังใช้ได้น่ะปิดได้ใช่ไหม
ค่อยบิดค่อยบิดอย่าบิดเออบิดก่อนบิดก่อน
อ๋อก็แดดมาในตอนนี้ไม่มาแต่ประมาณมา
โอเค อย่าบิดแรงพี่แรงนั่นมันกระชาก
อย่าเร่งอย่าเร่ง
อย่าเล่นอย่าพี่เล่นเล่นแล้วมันกระชากนะ
รถเนี่ยค่อยๆเร่งมันจะเดินเบาได้ดีกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวนี่นะมันนี่นะ มันมาดูอ่ะ ลึกอ่ะนั่นลึกเลย เขาขยอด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  โอเค ขยอด โอเคแล้วก็ขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวเลย โอเคเดินเดินยาวเลย
เฮ้ยตกตก
เฮ้ย
ตกตก โอเค
ออกซ้ายหน่อยนึงก็ได้ซ้ายที่ทิ้งแห้งอ่ะ
ตอนนี้เที่ยงนะครับเรามาถึงที่หมู่บ้านป่าคานะครับ ก็ฝนก็ทำท่าทีว่าจะตกแล้วนะครับ แล้วมีฝนลงเม็ดปล่อยๆก็เราต้องแบบ รีบไปสักหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องเจอฝนอีก บอกเลยก่อนที่จะถึงอุทยานอีกโอ้โหตรงนั้นก็ใช่ย่อยนะครับ อืมตรงนี้ก็ เละพอสมควร อันนี้เป็นทางลงนะตรงนี้จะชันมากๆชันแบบว่าโค้งหักศอกอะ ต้องกดแต่ไล่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทางก็เลนเดียวนะถ้าเป็นฟอร์ซ่าเงี้ยหนักๆเงี้ย ถ้าเข้าข้างทางหรือว่าอะไรนี่แล้วตกลงไปในดินอ่ะ บอกเลยโคตรลื่นเลยนะครับ ก็ไปทางขวา ทางซ้ายทางซ้าย อือหือ อืมฝั่งนี้น่าจะไม่ตกกว่าเมื่อคืนนะครับถ้าตกนี่ ทางคงไม่ใช่แบบนี้ฮะน่าจะเล็กกว่านี้ ตอนนี้เราเลยหมู่บ้านโลโคมาแล้วครับ ตอนเวลา สิบสองสามสิบ นาทีนะครับตอนนี้เราเดินทางจากน้ำตกเต่าดำมาที่หมู่บ้านโลโคนะสองชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปช่องเย็นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าอืมมีที่กางเต็นท์ให้เราหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ขอให้ผ่านจุดนี้ไปได้ด้วยดีกัน <laughs> ดูดิทางโคลน ฉันฝันว่าได้กลางปี ค่อยๆไปนะครับทางโคลนนี้ บวกกับล้อที่ลื่นๆด้วยโหบอกเลย สรุปใครพาใครมาแข่งกันแน่วะคลิปนี้ เออ มันต้องมั่นใจ <laughs> โอเคนะครับตอนนี้เราออกมาถึงข้างนอกแล้วครับ เวลาบ่ายหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งก็นานไม่เท่าเมื่อวานนะเมื่อวานเราใช้สามชั่วโมงในการเดินทางไปน้ำตกเต่าดำนะครับจากตรงอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับ ไปที่ช่องเย็นนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่า อ่าเป็นจะเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศเส้นทาง คือวิธีการติด จี พี เอส และกันน้ำ กับหัวเหรอนี่ ประดิษฐ์ใช้เองเลยจ้า เมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่แล้วโอ้โห หนาวไวมาก นะครับอุทยานแห่งชาติแม่วง สามสิบเอ็ดกิโลนะครับ ฝนคือตกตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่เราออกมาจากอุทยานสองวังเจ้านะครับ ออกมาปุ๊บขับมาสักพักตก ตกมาตลอดทางเลยอันนี้กำลังจะเข้าอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ อีกสามสิบกิโลเมตร ต้องมาเจอบิ๊กซีพอดีนะก็เลยแวะ แวะซื้อของกัน โอเคนะครับมาถึงนี่ เลี้ยวขวานะครับก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ลงทะเบียน อ่าข้างล่างเสร็จนะครับที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็เอาใบ ลงทะเบียนนะครับมาให้เจ้าหน้าที่ข้างบนด่านเก็บก่อนนะครับแล้วก็ค่อย เดินทางต่อนะครับ โอ้วิวภูเขาฝั่งโน้นมี มีหมอก จุดชมวิวตรงนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ที่รู้คือวิวสวยมาก จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น สูงจากระดับน้ำทะเลแปดร้อยเก้าสิบเมตรจุดชมวิวเกี่ยวกระทิง เห็นรูปไหม เห็นรูปกันเนาะ สวยอยู่นะ นะครับเดี๋ยว โมโกจูน้อย ไปขึ้นมาถ่ายรูปกันไหม เดินทางต่อนะครับ ขึ้นไป ขุนน้ำเย็นครับ จุดที่เราจะกางเต็นท์ในคืนนี้นะครับ ตัวนี้วิวสวยมากนะ ถ้ามีหมอกแบบนี้นะครับ ต่อเลยประมาณ สองจุดเก้า กิโลนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ เรากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ ขุนน้ำเย็น โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงนะครับ เราก็กำลัง เดินทางลงไปที่ช่องเย็นนะครับ ไปดูว่าช่องเย็นนะครับ มีอะไรให้เราแบบซื้อมาทำอะไรข้างบนนี้บ้างนะครับ ซึ่งเราอ่ะซื้อน้ำมาขวดเดียว ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบนาทีนะครับ คือตอนนี้คือมีหมอกลงมา ตามถนนนะ แต่ไม่ค่อยหนักมากนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงไปนะครับ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่จุด ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็โอเค ตอนนี้ก็เราก็กำลังเดินทางเดินทางลงไปนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศานะครับ คือแบบว่า โอ้โห เย็นมาก <laughs> อย่างกับหน้าหนาวไปแล้วนะครับ เออ ตอนนี้หมอกลงจัดมากนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะครับ คือเราลงไปถึงข้างล่างเนาะ แล้วฝนตกนะครับ เราก็เลยต้องขึ้นมาข้างบนนะครับ โอ้ ไม่ฝนตกด้วย แล้วก็หมอกเยอะนะครับ วันนี้คงไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เก็บ เก็บเต็นท์เลยไหม <laughs> เก็บเต็นท์เลยไหม เดี๋ยวฝนมาถึงนี่
เก็บเต็นท์ก่อนก็ได้แต่รถก็อยู่ใน ผ้าใบชีท
นะครับ เช้านี้นะครับ เราก็ การเดินทางลงไปชมวิวที่ช่องเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานเราไปซื้อน้ำนะ เช้านี้เดี๋ยวเราไปชมวิวนะครับ ว่าฝั่งนู้นจะเป็นยังไงบ้างนะ อ๋อ เป็นจุดชมวิวเหรอ
มืดมองไม่เห็นหรอก
ไป
ย้อนแสง
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวขุนน้ำเย็นนะครับ ก็จะมีแบบถ่ายวิว หมอกฝั่งนู้นนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศา นะครับ จากตรง ขุนน้ำเย็นไป ที่ช่องเย็นนะครับ สามกิโล ตามไปเลยนะครับ